ไม่ได้มานานแล้วหลายปี แต่ก่อนก็มากับหัวหน้าพูนศักดิ์ มานี่แหละเพื่อสืบค้นสัตว์ดึกดำบรรพ์ มานี่ก็ เขาบอกว่า นายพรานนะ ที่เห็นครั้งแรกนะ เขาถือมาจากข้างล่าง เป็นประมาณ สันหลังมันนะขนาดนี้แหละ แล้วก็แบกมาถึงนี่ก็ หนักแบบคว้างลงไป เขาจะโกหกเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ตั้งแต่นั้นก็ เริ่มที่จะ สืบค้นโดยหัวหน้าพูนศักดิ์กลางทองนั่นแหละ ที่จริงแหล่งขุดค้นนี่ผมอยากจะ ตั้งชื่อให้เป็นเกียรตินะว่า แหล่งขุดค้นซากดึกดำบรรพ์ ไซต์พูนศักดิ์แคมป์ไซต์พูนศักดิ์ อันนี้หินแตก หินแตกหัวภูแหละแล้วถ้าตรงไปน่ะเป็นภูไม้ลวก แต่ถ้าตามสภาพป่าที่ขึ้นมาเมื่อกี้นี่ แสดงว่า คนไม่มา นานแล้ว ไปนู่นก็ได้อยู่แต่ไม่อยากเสี่ยง คุณผู้ชมถ้าอยากจะมาเที่ยวป่า เดินป่าเชิงอนุรักษ์ อนุรักษ์ธรรมชาติไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ก็ขอเชิญนะครับ แล้วก็ติดต่อกับทางป่าไม้ จังหวัด ให้ทางป่าไม้จัดคน เดินป่าให้แล้วเราก็จะเห็น ธรรมชาติดิบๆเดิมๆนะครับ เราไม่ต้องมาเองเพราะเราไม่เชี่ยวชาญ ให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้พามา อย่าลืมนะครับป่าเป็นของเราทุกคน อย่าจุดอย่าเผาอย่าทำลายเลยครับเพราะว่าคนข้างล่าง คนต้นน้ำเนี่ยเมื่อต้นน้ำนี่เจริญอุดม มันก็ซับน้ำไว้ ข้างล่างมันก็จะเป็นน้ำไหลไปตามห้วย คนปลายน้ำอย่างพวกเราอยู่ในเมืองสกลก็จะได้พึ่งพาอาศัยธรรมชาตินี่แหละ นอกจากนั้นแล้วอาหารป่าของป่าหน่อไม้เอ่ย ก็ได้กินอยู่ในป่านี่แหละ เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้เข้มงวดถึงขั้นว่าจะไปไล่จับหรอกครับ แล้วก็ พวกสมุนไพรใบยาต่างๆ อีกมากมายมหาศาลที่คนในสกลนครยังไม่รู้ คนที่รู้จริงๆคือ แพทย์พื้นบ้านหมอพื้นเมือง ไปเดี๋ยวเราจะต้องลงไปดูตรงแคมป์ไซต์นะ แล้วก็ ต้องเดินทางกลับเพราะว่ามัน มีงานภารกิจรอข้างล่างอีกหลายงานนะครับ